ล็อกก่อน นี่วิธีล็อกปลาไหลครับพี่น้องครับ เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วกลางครับนิ้วนี้ครับล็อกตัวนี้ อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เลยปึ๊บนี่เรียบร้อย อ๋อคอหน่อยดูงามครับพี่น้อง ใส่สวยครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมน้ำนะครับเนาะ เจอกันกับผมอีกแล้วบรรจง Family ครับ มื่อนี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผมมื่อนี้พามาใส่เบ็ด ค่ำๆจังหน่อยครับพี่น้องหก เกือบหกโมงแล้วล่ะครับมาใส่ไหม เอาเอาเอา ใส่ไว้นี่แหละพี่น้องกินแล้วนั่นปลายังบุ ใส่ไปคูนึงนะ ใส่ไหมไอ้ข้างทางนี่แหละครับใส่ไหมไต่สะของปูนี่ นั่นเห็นป่ะครับดินละ ใส่ไปแล้วดินแล้ว มองใส่บ่หลายครับพี่น้องครับผมเอาเบ็ดมาแค่สี่สิบ น้ำบ่หลายครับพี่น้องน้ำหน่อยๆน้ำหน่อยๆครับน้ำจะคานี่แหละ แต่ว่าเสียงปลานี่เสียงปลาดินนี่บึ้มบ่มบึ้มบ่มอยู่พี่น้อง อยู่กลางไหหน้าบ่รู้ว่ามันจะขึ้นมากินเบ็ดบ่ อาจจะใส่ยายๆไปครับพี่น้องว่าหม่องใดมีน้ำก็สิใส่ไปไป บ่รู้ว่ามันจะถือบ่พี่น้องบ่รู้ว่ามันบืนขึ้นสาหรือยัง ช่วงนี้ปลากำลังลงสาครับพี่น้องครับ เนี่ยดินอยู่ ติดไปนี่ บ่ติด น้ำนิดเดียวครับพี่น้องน้ำแค่นี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้ากันพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันตอนยามครับ อันนี้เขาเอิ้นไม้จับจูดครับพี่น้องไม้จับจูดแปลว่าหยัง ไม้จับจูดก็คือไม้ พอได้ใจใจว่าสิมาใส่หม่องนี้ดอกครับพี่น้องคือว่าได้เบ็ดกับได้เหี้ยกะยางลงมาใส่เลย มีน้ำบ่มีน้ำก็ใส่ไปก่อนพี่น้องเพราะว่ามันคำนะครับเนาะเอิ้นไม้จับจูดครับพี่น้องแต่เบิ่งว่ามันจะมีป่าบ่ โอเคครับเจอกันตอนยามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนยามครับ ถึกแล้วหลังแรกครับพี่น้องโอ้ย ยามมาสองสามหลังบ่ถึกครับ ขี้ตมครับพี่น้อง โอ้ใส่งามครับพี่น้อง คอ นี่ครับผม ขี้ดินยากยากยากครับพี่น้องเล่น ใส่งามอยู่พี่น้อง เฮียก็เหลือน้อยเดียวดอกพี่น้องบ่หลาย อาจจะได้ยามจักรอบหนึ่ง นี่เฮียเก่าหมู่บ้านนี่แหละครับเฮีย เพราะว่ามื้อนี้ไปอั่น ตัดไม้กับลูกพี่มา มาค่ำๆครับก็เลยเอาเฮียเก่ามาใส่ แถวนี้อยากใส่อยู่ดิพี่น้องแต่ว่ามันยางบ่ได้ มันเป็นขี้ตม ก็เลยต้องไปใส่ทางพูน ไปครับพี่น้องไปไปลุ่นทางพูนครับ ยางยากครับพี่น้อง พี่น้องครับพ่อปลาไหลบืนครับพี่น้องสองตัว นี่ตัวหนึ่งกำลังไต่ลงมานี่ นี่ครับตัวน้อยๆ นี่พี่น้อง นี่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  นี่เลยนะครับนี่ นี่ครับเป็นป่ะครับ นี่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 ลงมาแล้ว นี่ครับ ปลาไหลครับมันบืนครับพี่น้อง คุณตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งอยู่ในอยู่ใต้หญ้าครับพี่น้องตัวใหญ่ๆตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อย เสียวจังไรล่ะพี่น้อง หึ เอายังไงเอายังไงพี่น้อง เอาเบ็ดก็เอาสิพี่น้อง อุ้ยตายแล้วตายแล้วไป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 แล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่ เก็บก็เอาเลยพี่น้อง โอเค กำแล้วพี่น้อง ล็อกก่อน นี่วิธีล็อกปลาไหลครับพี่น้องครับ เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วกลางครับนิ้วนี้ครับล็อกตัวนี้ อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เลยปึ๊บนี่เรียบร้อย ตัวตัวน้อยหายไปใส่บุนี่พี่น้อง ตัวน้อยเขาหู้ไปแล้ว อ้าวได้ปลาไหลตัวนึงแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม เมื่อคืน แต่ปลาคอตัวเดียวครับปลาไหลบืนตัวเดียวครับพี่น้อง ปลาไปกินเบ็ด มันบ่มีปลาคือจังไดบุพี่น้อง ลองมาลุ้นยามเช้ากันมั้งครับ อยากได้ปลาไหลจักตัวสองตัวของมันถือป่ะ ใส่เหี่ยไว้ โอ้ยอยากไปทงกับบ่ได้ไปพี่น้องพายุสิเข้าอีกแล้ววะ ลุ้นกันเบิ่ง บ่ถือดอกพี่น้องไอ้ขี้ลีอยู่ เออ ว่ะ นก บ่ถือ บ่ถือ เออ โอ้ นี่พี่น้องปลาดุก อ้าวถึกปลาดุกอยู่ อ้าว เดี๋ยวปนอยู่เดี๋ยวปนอยู่พี่น้อง นี่ ปลาดุกน้อยครับผม <laughs> โอ้ตรงสองหลังนี้กันครับ โอ้ บ่ถือ บ่ถือครับพี่น้อง ปลดเอา เดี๋ยวปลาดุกตัวนี้ก่อนครับ ดุกน้อยโอ้ตัวน้อยแห้งแท้ ตัวน้อยแท้ ปลาดุกน้อย โอเคเดี๋ยวไปลุ้นทางพูนครับพี่น้องครับ พี่น้องเมื่อคืนนี่ปลามันบืนอยู่นี่แหละครับ ปลาไหลที่ใดเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ครับห้อยมันบืน ห้อยปลาบืนนี่ครับนั่นมันจะบืนเขาทอนะครับ ทอขนาดตรงมาจากสระ เปลี่ยนเบิดเลยพี่น้องเบิ้ง เพื่อ อยู่ใต้นะครับ อยากให้นี่แหละครับมันบืนขึ้นมาเนี่ย บืนขึ้นหนีไปแล้วล่ะพี่น้องปลา ถือว่าเนี่ย เอาถืออยู่ตัวพี่น้องเอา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  ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ย น้ำน้อยเดียว อ๋อคอหน่อยดูงามครับพี่น้อง ใส่สวยครับ โอ้กินลึก กัดสาย อ่ะ สองแต้มเอา แต้มน้อยๆก็เอาพี่น้อง น้ำนิดเดียวครับ บืนขึ้นสาเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งอีกจัก สองหลังคือสามหลังนี่แหละพี่น้อง น้ำหน่อยๆมองใดมีน้ำมันก็ใส่ไว้ บ่เนี่ย นี่บ่ถือครับ ปลาบืนหนีบ่แล้วล่ะครับ บ่ถือ บ่ถือ เออ ครับเหลือน้ำซ้ำนี่ครับนี่น้อย อันนี้ใส่ไว้ บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> เหลืออยู่ไห้พุ่นครับอยู่ไห้พุ่น ประมาณ ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละครับเดี๋ยวเขาไปลุ้นฟังพุ่นกัน โอเคพี่น้องครับยามเบ็ดเลี้ยวเรียบร้อยครับผมบ่ถือครับ ถือปลาคอตัวหนึ่งครับปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งครับ พอได้ปนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าบ่อหมานครับพี่น้องบอกเลยว่าบ่อหมานหมายจับจูดครับพี่น้องเอิ้นหมายจับจูด หมายที่ว่าเฮาบ่บ่ตั้งใจสิใส่ดอกพี่น้อง มันค่ำแล้วก็เลยไปใส่ไว้เบิ่ง บ่ถึกจ่อยได้บ่ได้ปนนะครับเนาะมันขึ้นได้ปลาคอตัวหนึงปลาไหลตัวหนึง น้ำซอยปลาคอตัวหนึงปลาดุกน้อยตัวหนึง แต่ปนพอดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปหน้าสิหมานก็ได้มันก็มีหมานมือประมาณเนาะครับเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมันหมานเฮงๆเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ สวัสดีครับผม